สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vibe Byz AI Business Automation นะครับ ช่องของเราเนี่ยจะนำเอา AI เนี่ยมาปรับใช้ให้กับธุรกิจของทุกคนกันครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง Claude Code ซึ่งเป็น AI ตัวหนึ่งนะครับที่ทุกคนเนี่ยนำมาใช้ในการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับทำไมมาถึง hype ไปทั่วโลกเลยนะครับ เพราะว่าตัวของ Claude Code เนี่ยเราต้องยอมรับว่าตัว Anthropic เนี่ยสร้าง Claude ขึ้นมานะครับ เป็นโมเดลที่นักพัฒนาโปรแกรมเนี่ยนิยมใช้กันมากที่สุดในการพัฒนานะครับ และตอนนี้มันเปรียบเสมือนกับว่าเราสามารถที่จะจ้าง Senior Software Engineer นะครับ ที่ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราจะจ้างในเมืองไทยเนี่ยก็เรียกได้ว่าจะต้องใช้เงินเดือนมากกว่า ห้าหมื่น บาทนะครับต่อเดือนในการจ้างพวกนั้นนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย AI เข้ามามีบทบาทในการพัฒนาซอฟต์แวร์มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วตัวของ Claude Code เนี่ยก็เริ่มเข้ามาที่จะทดแทนในส่วนของ Software Engineer ให้กับเราเราได้แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูกันว่าเออมันสามารถที่จะทำงานยังไงได้บ้าง ก่อนที่จะไปดูว่า Claude Code ใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูว่าถ้าเราจะใช้งานเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่กันบ้างต่อเดือนนะครับ ก็เข้ามาที่ตัวของเว็บไซต์ของ Claude Code นะครับ ซึ่งตรงนี้เราเลื่อนลงมานะครับ เราก็จะเห็นว่าในราคาของ Claude Code นะครับ ก็คือเราเนี่ยสามารถที่จะสมัครเข้ามาใช้งานได้เลย ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเราจะใช้งาน Claude Code เนี่ยเราจะใช้งานได้ สอง ลักษณะ ลักษณะแรกก็คือการใช้งานที่เป็นตาม Pay per use จริงๆนะครับ นั่นหมายความว่าเราพิมพ์ prompt ไปเท่าไหร่ ตัวของ Anthropic เนี่ยก็จะคิดเงินมาตามจำนวนโทเค็นที่เราใช้นะครับ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยก็คือเราใช้งานคล้ายๆกับเราไป subscribe ChatGPT หรือ Gemini นะครับ ก็จะเป็นรายเดือนนั่นเอง ในส่วนนี้นะครับก็เริ่มต้นที่เดือนละ สิบเจ็ด เหรียญ แต่ว่าอันนี้นะครับก็จะเป็นราคารายปีนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้จริงๆเนี่ยก็จะเป็น ยี่สิบ เหรียญบวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าจะใช้งานก็จะมีอีก สอง ส่วนนะครับ ก็คือตัวของ Claude Max นะครับ ห้า เอ็กซ์ กับ ยี่สิบ เอ็กซ์ นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญ แล้วก็ สองร้อย เหรียญนะครับ ตัวของ Max กับตัวของ Pro เนี่ยต่างกันยังไงนะครับ ก็คือว่าตัวของ Pro เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ Claude Code ได้ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะใช้โมเดลที่เป็นโมเดลขั้นสูงได้ เราสามารถจะใช้ได้แค่ตัวของ Sonnet สี่ เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยใช้ในส่วนของตัวของ Max ตัวของ Max เนี่ยเราสามารถที่จะปรับไปใช้ตัวโมเดลที่มีความฉลาดมากขึ้น ก็คือตัวของ Opus สี่ นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าถ้าเราจะใช้ Claude Code เนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายต่อเดือนเท่าไหร่ แล้วทีเนี้ยเรามาถามว่ามันแพงหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่าก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำ VIBE coding สร้างแพลตฟอร์มขึ้นมา หนึ่ง แพลตฟอร์มนะครับ เราเสียค่าใช้จ่ายกันไปเท่าไหร่บ้าง ตัวแพลตฟอร์มที่ผมสร้างขึ้นมาตรงนี้ชื่อ Core Social นะครับ Core Social เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อโซเชียลมีเดียต่างๆ เราสามารถจะสร้างตัวของ Workflow เอ็น เอท เอ็น ในการสร้าง Automation ที่เป็นโซเชียลมีเดียนะครับ ที่เป็น Auto Post พวกนี้นะครับ สามารถที่จะยิงขึ้นไปบน Facebook หรือ Instagram ได้ ตรงนี้นะครับ เรามีการใช้ Vibe Coding ทำอยู่ประมาณ สี่สิบ ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูว่าใน สี่สิบ ชั่วโมงนั้นน่ะผมเสียเงินไปเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มค่าใช้จ่ายจริงๆ ก่อนหน้านี้เราใช้ตัวของ KILO Code นะครับ ก็มาดูเลยว่าในแต่ละวันเราเสียเงินไปเท่าไหร่นะครับ มาดูที่กราฟนี้ดีกว่านะครับ อย่างวันที่ ห้า นะครับ ผมเนี่ยใช้ไป สิบเก้าล้านสี่แสนแปดหมื่น ไมโครดอลลาร์นะครับ นั่นหมายความว่าวันนี้ผมมีการใช้งานแล้วก็เสียเงินตามจริงไป สิบเก้า เหรียญนะครับ วันถัดมา สิบหก เหรียญ วันถัดมา ยี่สิบสาม เหรียญนะครับ แล้วก็ใช้งานจริงๆ หนักๆเลยตรงนี้ผมมาเสียไปเกือบๆ สี่สิบ เหรียญนะครับ แล้วก็อีก ยี่สิบสี่ เหรียญ จะเห็นว่าช่วงที่ผมใช้งานหนักๆ ห้า วันนี้นะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายโดยรวมๆนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เหรียญได้นะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับตัวของ Claude Code แล้วก็เสมือนว่าผมเสียเงิน หนึ่งร้อย เหรียญ ถ้าผมเอา หนึ่งร้อย เหรียญเนี่ยมาสมัครในส่วนของแพ็กเกจ Max ห้า เอ็กซ์ นะครับ ผมก็เสียแค่ หนึ่งร้อย เหรียญ แล้วก็สามารถใช้ได้แบบ Unlimit เลย แต่ทีเนี้ยผมอยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่า แม้ว่าเราจะจ่ายรายเดือนให้กับตัวของ Claude Code ไปแล้ว แต่ว่าในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยก็จะยังมีเรื่องของ limitation อยู่ มีการ limit การใช้งานถ้าเกิดเราใช้งานมากเกินไป ซึ่ง limit ตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็จะถูก reset ทุกๆ ห้า ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปใช้งาน Claude Code กันนะครับ ซึ่งผมจะเปรียบเทียบนะครับว่าเราใช้ Claude Code เมื่อเปรียบเทียบกับแพลตฟอร์ม Vibe Coding อย่าง Bolt dot new นะครับ หน้าตาที่ได้เนี่ยจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองให้ Bolt dot new เนี่ยสร้างในส่วนของเกม Tetris นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า Bolt dot new เนี่ยจะสามารถสร้างออกมาเป็นหน้าตายังไงนะครับ ผมก็ใส่ prompt เข้าไปนะครับ อ่า พอเราใส่ prompt ไปเนี่ย ทาง Bolt dot new ก็จะเริ่มสร้างแล้วนะครับ
A few moments later.
ตอนนี้เราก็ได้เกม Tetris ที่ Bolt dot new สร้างขึ้นมาแล้วนะครับ ลองเล่นดูซิว่าจะมีบั๊กหรือเปล่า กด Start แล้วก็อันนี้นะครับสามารถที่จะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาด้วยปุ่มลูกศรนะครับ แล้วก็กดขึ้นเพื่อที่จะทำการหมุนนะครับ ก็ดูเหมือนจะไม่ได้มีบั๊กอะไรนะครับ หน้าตาก็ออกมาเรียกได้ว่าดูดีเลยทีเดียวสำหรับตัว Bolt dot new นะครับ อ่าก็เรียบร้อยครับ ไม่มีบั๊กสามารถที่จะทำคะแนนได้ หนึ่งลายหายไปแล้วนะครับผม หนึ่ง แถว เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่า ถ้าเราจะทำเกมเดียวกันด้วย Claude Code นะครับ หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง และเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ ส่วนของการลง Claude Code นะครับ หลังจากที่เราสมัคร Subscription ไปแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะลงง่ายๆเลยนะครับ ก็คือกด Copy ตัวคำสั่งนี้นะครับ npm install ตัวนี้ copy ไปเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ในส่วนของ terminal เราสามารถที่จะ copy ตัวของคำสั่งนี้แล้วก็ทำการ install ในส่วนของ Claude Code เข้าไปได้เลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ผม install ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจาก install เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปได้ง่าย ๆนะครับ ด้วยคำสั่ง Claude แบบนี้นะครับ ก็จะเริ่มเข้ามาสู่ Claude Code แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการให้เลือกในส่วนของหน้าตาว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็เลือก Dark Mode ไปนะครับ เวลาจะเข้าไปใช้งานนะครับ ก็จะมีส่วนให้เลือกว่าเราจะใช้เป็นส่วนของ Claude ที่เป็น Subscription นะครับ หรือว่าจะเป็นส่วนที่เป็น Pay per use อย่างที่ผมเล่าให้ฟัง ซึ่งตรงนี้เราจะต้องมีการเติมเงินเข้าไปที่หลังบ้านของ Anthropic ก่อนนะครับ หลังจากกดไปแล้วนะครับ ก็จะมีการขอ authorize กับเรานั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ login successful แล้วนะครับผม ตรงนี้เสร็จปุ๊บก็เริ่มแล้วอ่า เราจะมาทำเกม Tetris ด้วยกันนะครับ โอเค มา ก็เริ่มเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะขอใส่ prompt ที่มากกว่าตัวของ Bolt ไปนะครับว่าให้สร้างเกมด้วย next dot js นะครับ เพราะว่าตัวของ bolt dot new เนี่ย โดยธรรมชาติเนี่ยเขาจะเป็น vibe code สำหรับการทำเว็บแอปพลิเคชันอยู่แล้ว ซึ่งเว็บแอปพลิเคชันส่วนใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็จะสร้างด้วย next dot js กันเป็นส่วนใหญ่นะครับ เราก็เลยระบุไปว่าเราจะให้ตัวของ Claude Code นะครับ สร้างเกม Tetris ด้วย next dot js เดี๋ยวเรามาดูผลกันครับ ก็เริ่มมีการคิดแล้วนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่าตัวของ Claude Code เนี่ย เมื่อเราสั่งให้ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยจะมีความคิดเป็นขั้นเป็นตอนมากกว่าในส่วนของ ai coding ปกตินะครับ อย่าง Cursor เนี่ยเรา prompt ไปมันก็ทำตามที่เรา prompt แต่ Claude Code นะครับเขาจะมีการคิดในส่วนที่ว่าจะเป็นขั้นเป็นตอนมีstep หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็น to do list อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดจุดหนึ่งเลยที่เป็นจุดเด่นของตัว Claude Code ตรงนี้ก็จะถามนะครับ หลังจากที่เขาสร้าง task ขึ้นมาเสร็จเนี่ย ก็จะให้เราทำเลยหรือเปล่าก็ทำเลย ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเลือก yes หรือว่า yes don't ask again ก็ได้นะครับ อันนี้ผมเลือกข้อ สอง ไปแล้วกัน ระหว่างนี้นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยซึ่งเป็นส่วนของไฟล์เนี่ยก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าอ่ามี config อะไรต่างๆ เพิ่มขึ้นมา ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดที่ Claude Code เนี่ยทำการสร้างให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะครับ มีคำถามอีกแล้วนะครับ ก็ yes แล้วก็ไม่ต้องถามเราต่อ ปล่อยให้ Claude Code run ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าเราเริ่มได้ package dot json มาแล้ว package dot json เนี่ยถ้าเกิดคนไม่รู้นะครับ ก็จะบอกว่ามันเป็นตัวแพ็กเกจที่เราเนี่ยจะดึง library ต่างๆนะครับ มาว่ามี library ไหนที่เราจะมีการใช้งานบ้าง ตัวนี้ ai ก็สร้างมาเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเนี่ยก็จะเริ่มมีการลงพวก Node Module อะไรต่างๆ พวกนี้เพื่อจะเอามาใช้งานในตัวของซอฟต์แวร์ที่เราสร้างกันครับ ตรงนี้ในระหว่าง prompt เนี่ยก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึง ก็เริ่มมี Layout มีไฟล์ต่างๆ มากขึ้นเรื่อยๆ ตรงนี้เราได้ตัวส่วนของแอปมาแล้วนะครับ
A few moments later.
โอเคครับ เมื่อกี้ Claude Code ก็ทำการสร้างแอปอยู่ประมาณ สอง นาที แล้วผมก็ลองกด run ดูนะครับ ซึ่งตรงนี้มันพัง ก็มีบั๊กอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ copy บั๊กตรงนี้ไปให้ตัว Claude Code ทำการแก้ไขนะครับ ตอนนี้ก็บอกไปแล้วว่ามีบั๊กอะไรบ้าง ตัว Claude Code นะครับ ก็จะทำการแก้ไข เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันแก้ไขได้หรือเปล่านะครับ เหมือนกับว่าเขาใช้ Tailwind ซี เอส เอส แต่ว่าไม่ได้มีการ install ตัว package Tailwind เข้าไปนะครับ ระหว่างนี้เราก็รอกันนะครับ โอเค เขาบอกว่า fix แล้ว เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามัน fix จริงหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับ ผมออกมารันข้างนอกแล้วกันนะครับ สั่ง run dev เลย อ่า โอเค ก็จะเห็นว่า Claude Code สร้างออกมาได้แล้วนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ หน้าตาที่ Claude Code สร้างขึ้นมาเนี่ย ก็จะดูไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ ในตอนต้น เพราะว่าเราไม่ได้สั่งให้เขาสร้างออกแบบมาให้สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรากลับเข้าไปแก้พร้อมกัน ผมก็สั่งไปแล้วนะครับว่าให้ทำให้ ยู ไอ สวยขึ้น เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าตัวของ Claude Code เนี่ยจะสามารถ enhance นะครับ หน้าตาของ ยู ไอ เนี่ยให้มันสวยขึ้นได้แค่ไหน โอเค ก็ตอนนี้เขาบอกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าหน้าตาจะออกมาโมเดิร์นจริงๆหรือเปล่า โอเค เรามาลองรันดูกันครับจริงๆหน้าตาก็ยังไม่โมเดิร์นเท่าไหร่นะ แต่ทีนี้แหละครับ สิ่งที่ผมทำให้ทุกคนเห็นเนี่ย คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าโดยปกติแล้วนะครับ เราไม่สามารถที่จะใช้ซอฟต์แวร์ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยในการจัดการให้มันสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้นะครับ ตอนนี้ flow โดยทั่วไปอะครับ เราก็จะเห็นว่า engineer ต่างๆนะครับ เราอาจจะทำการใช้ในส่วนของ Vibe Code เนี่ยในการสร้างพวก ยู ไอ นะครับ เช่นเราจะนำคอนเซปต์ของเราเนี่ยนะครับ ไปสร้าง ยู ไอ ให้เราเห็นหน้าตาก่อนเป็น เอ็ม วี พี เบื้องต้นเนี่ยใน Lovable นะครับ ใน Replit หรือใน Bolt dot new หรือ วี ศูนย์ นะครับ พอเราได้หน้าตาออกมาค่อนข้างที่จะครบถ้วนสมบูรณ์ในส่วนของซอฟต์แวร์แล้วเนี่ย เราก็จะทำการ Export นะครับ โปรเจกต์นั้นขึ้น Git แล้วก็ทำการโคลน Git ลงมา แล้วก็แก้ด้วย Claude Code ต่อ สิ่งที่ Claude Code เนี่ยทำได้ดีกว่าในส่วนของ Lovable หรือว่า Bolt dot new หรือว่าพวกที่เป็นเน้นเป็นหน้าตา ยู ไอ ต่างๆเนี่ย เพราะว่าตัว Claude Code นะครับสามารถที่จะใส่ logic ที่ซับซ้อนมากขึ้นไปทำให้ซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยสามารถที่จะทำงานใน Business Logic ต่างๆ ที่ซับซ้อนมากขึ้นได้นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเกิดเราไปใช้ Lovable ทำหรือว่าซอฟต์แวร์ Vibe Code ทั่วๆไปทำเนี่ยนะครับ เราก็จะพบเลยว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยต้นทุนเนี่ยก็จะแพงกว่าในการใช้ Claude Code ค่อนข้างมากนะครับ ตรงจุดนี้แหละก็จะเป็นจุดที่ผมคิดว่ามันเป็นจุดสำคัญว่าเราจะเริ่มต้นในการทำ Vibe Coding ยังไงได้บ้างนะครับอ่ะตอนนี้ก็จะเห็นว่าหน้าตายังไม่สวยงามดี แต่ว่าในส่วนของ logic การทำงานเนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็ลื่นไหล ตอนที่เขามีการทำลายบล็อกก็จะมีเรื่องของ Animation Effect นะครับ เดี๋ยวผมลองไปใส่ดูอีกว่าทำให้หน้าตามันสวยขึ้นกว่านี้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวมันมีอย่างหนึ่งทุกคนอาจจะคิดว่าในส่วนของ Claude Code เนี่ยไม่สามารถที่จะ Copy รูปภาพได้ เดี๋ยวผมจะ Copy หน้าตาของตัว Bolt dot new นะครับ ที่เราทำออกมาเป็นแบบนี้ ไปให้ Claude Code ทำการแก้ไขหน้าตา แก้ไข ยู ไอ ให้ออกมาคล้ายๆกันครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะทำการแคปหน้าจอนะครับ ผมก็ทำการแคปเลยตรงนี้นะครับผม แล้วก็กลับไปที่ Claude Code กันนะครับ คนทั่วไปนะครับจะนึกว่า Claude Code เนี่ยเราไม่สามารถจะ Copy รูปภาพได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเราสามารถที่จะวางได้นะครับ บน Mac โอ เอส เราจะใช้ Command V ในการ Copy ใช่ไหมครับ แต่พอเราอยู่บน Terminal เนี่ย เราต้องกด Ctrl V ครับ เพื่อทำการแปะรูป แล้วก็ใส่นี่จะเห็นว่ามีการอัปโหลด Image ขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็แก้ไข จะพูดได้ว่าจริงๆเนี่ยเราบอกว่าให้ Claude Code ทำเว็บสวยๆเนี่ยแต่ความจริงแล้วนะครับเขาอ่ะไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ว่าคำว่าสวยหรือไม่สวยนี่คืออะไร หลายๆ ครั้งนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องไป Copy หน้าตา ยู ไอ ที่เราอยากได้เอามาเป็น Inspiration ให้กับตัว Claude Code ครับ ตอนนี้เราก็ Copy หน้าตาที่ได้มาจากตัวของ Bolt dot new นะครับ ส่งไปให้ Claude Code ทำแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่ามันจะออกมาหน้าตาสวยงามแบบที่เราคาดหวังกันหรือเปล่า
A few moments later.
ตอนนี้ Claude Code ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่เราให้ตัวของ Claude Code เนี่ยทำการแก้ไขหน้าตา ยู ไอ โดย Copy มาจาก bolt dot new นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง ก็อันนี้นะครับเป็นหน้าตาที่ได้มาจากการแก้ไขล่าสุดนะครับ เมื่อเทียบกับส่วนของ bolt dot new เนี่ย ก็จะเห็นว่าตัวของ bolt dot new เนี่ยก็ยังมีหน้าตาที่ยังสวยงามกว่านะครับ ตรงนี้เราก็เลยเป็นข้อพิสูจน์ได้ว่า ถ้าเกิดเราอยากจะเริ่มทำ vibe coding หรือขึ้นโปรเจกต์ให้เราไปเริ่มที่ส่วนของ Lovable bolt dot new Rapid หรือว่าเป็น วี ศูนย์ ก่อนก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่ออกมาหน้าตาสวยกว่านะครับ พอเราสร้างหน้าตาครบทุกหน้าแล้วเนี่ยเราค่อยดาวน์โหลดตัวของ source code นะครับ เข้ามาแก้ไขโดยให้ Claude Code เนี่ยทำการแก้ไขในแต่ละฟังก์ชันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ประหยัดต้นทุนกว่า เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Claude Code เพื่อนๆคอมเมนต์กันได้นะ ว่า ai coding ตัวนี้สามารถจะมาเป็น Software Engineer ให้กับทุกคนได้หรือเปล่า ผมอาจจะบอกว่าในคลิปนี้ผมสั่งงาน prompt ไปแบบง่ายๆ แต่ความจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะใช้งาน Claude Code ให้มาเป็น Software Engineer ได้ทำงานระดับละเอียดละเอียดได้เนี่ยจริงๆ มันมีวิธีมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูกันว่า ถ้าเกิดจะใช้ Claude Code อย่างที่มืออาชีพเขาใช้ และสามารถที่จะทำงานในระดับ production ได้เนี่ยเขาทำกันยังไง ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ